เปรียบเทียบสถิติก่อนชกครับศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยห้าศุกร์ที่ สิบแปด เมษายนที่จะถึงนี้คู่เอกก้องศึกรีแมตช์กับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับ
มวยคู่นี้นะครับเคยเจอเจอกันมาแล้วแน่นอนแฟนมวยหลายท่านก็คงจำกันได้เป็นอย่างดีครับก้องศึกแฟร์เทคนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเจอกับลำน้ำมูลไว้เมื่อศึกวันลุมพินี เก้าสิบเจ็ด ซึ่งครั้งนั้นครับแม้ว่าก้องศึกจะได้นับก่อนนะครับแต่ลำน้ำมูลก็เบียดมาอย่างสูสีแล้วก็เป็นเกมที่จบลงด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับเป็นก้องศึกแฟร์เทคที่ชนะคะแนนลำน้ำมูลไปแบบไม่เอกฉันท์ตอนนั้นก็ถือว่าสู้กันได้ดุเดือดสูสีเลยครับเปรียบเทียบรูปร่างแน่นอนก็คงจะไม่ได้ต่างจากเดิมครับแต่ว่าเห็นช่วงชกและก้องศึกก็ สูงกว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็กำลังเสริมความแกร่งขึ้นมาครับไฟนี้ถ้าเทียบตามฟอร์มก็แน่นอนครับก็คงไปอยู่ที่ก้องศึกแต่ด้วยการที่คู่นี้เจอกันมาล่าสุดและก็ไม่ได้มีการฉีกคู่ไปไหนมาก่อนและผลแพ้ชนะวันนั้นก็เป็นการชนะกันแบบไม่เอกฉันท์ครับการจัดมาให้แก้มือก็อาจจะสูสีครับมวยคู่นี้บอกว่ามีโอกาสแพ้ชนะกันที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยหรือบางคนอาจจะเหลื่อมหรือแอบชอบไปที่ลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าไปแล้วก็เป็นได้นะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าใครจัดดีกว่าใครครับลำน้ำมูลเล็กแก้มือได้ไหมเปรียบเทียบตรงนี้แล้วไม่ได้ดูว่าจะเสียเปรียบก้องศึกแฟร์เทคมากนักนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ต่อยในรายการวันลุมพินีมาต่อเนื่องเท่าก้องศึกก็ตามแต่ฟอร์มในไฟล่าสุดยังติดตาตึงใจครับมีโอกาสเบียดกินแต้มได้เหมือนกันครับในขณะที่ก้องศึกที่แล้วไฟที่แล้วเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายเองความคมเองก็ดีอาจจะต้องเสริมแกร่งขึ้นมาอีกเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ได้นับในวันนั้นก็น่าจะเป็นเกมลำบากเลยครับฟอร์มหลังของก้องศึกนะครับมีชนะลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าแพ้เมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมและก็มีชนะยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนี่แหละครับในขณะที่ลำน้ำมูลเล็กครับไฟแรกเดบิวต์ก็แพ้ให้กับก้องศึกแฟร์เทคครับคู่ต่อมานะครับเป็นเพชรสุขุมวิทบอยบางนาเจอกับทางทานซินครับเพชรสุขุมวิทห่างหายจากเวทีแห่งนี้ไปนานพอสมควรแต่ล่าสุดก็เพิ่งไปโชว์ฟอร์มแกร่งมาได้นะครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีเพชรสุขุมวิทแจ้งเกิดได้นะครับครั้งนี้เจอกับทานซินครับซึ่งเป็นมวยดาวรุ่งจากเมียนมาที่มีโอกาสได้ประกบกับนักมวยชั้นนำอย่างทาเครุไปแล้วก่อนหน้านี้ไปดูทานซินกันก่อนเลยครับทานซินสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจากเมียนมาอายุยี่สิบปีล่าสุดเนี่ยมีแพ้ ที เค โอ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับก็เจอสุริยันเล็กไล่ทุบไปนะครับแม้ว่ารูปเกมชั้นเชิงการดักอาวุธจะดูดีก็ตามแต่พอเจอหมัดหนักๆของสุริยันเล็กแล้วก็ไม่รอดนะครับในศึกวันหนึ่งเจ็ดศูนย์ในขณะที่ก่อนหน้านั้นเขาก็ชกคิกบ็อกซิ่งกับทาเครุไซกาวะนะครับเจ้าตัวเองกดหมัดใส่ทาเครุได้นับก่อนด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่วายที่จะไปแพ้น็อกให้กับทาเครุนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปครับมีน็อกไทยสจเปียกอุทัยแล้วก็มีชนะ ที เค โอ ใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์ด้วยด้านคู่ต่อสู้อย่างเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับไปดูฟอร์มในรายการ ONE กันก่อนเพชรสุขุมวิทบอยบางนาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับอายุยี่สิบหกปีใน ONE แพ้รวดเลยนะครับแพ้ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์แพ้ก้องศึกแฟร์เทคแพ้เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีสองครั้งถ้าชนะนี่ย้อนกลับไปครับมีการชนะก้องธรณีสอสมหมายและชนะเพชรเมืองศรีบัตรโฮม เอ็ม บี เค ดูท่าว่าถ้าไม่เหลี่ยมจัดฝีมือจัดจริงๆก็ต้านแกลำบากนะครับหากจะมาบุกบู๊แลกมงแลกหมัดต่างๆนานาแกก็สู้ได้ดีครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นคู่ที่ถูกอกถูกใจเลยแหละครับเพชรสุขุมวิทบอยบางนาล่าสุดของเขาชกที่ไหน เพชรสุขุมวิทชกมวยไทยเจ็ดสีครับชนะน็อกยกสามมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อนนะครับก็คือชนะ มงคลเพชรนั่นเองครับมงคลเพชรทีเด็ดเก้าเก้าอ่ะนะครับที่เคยมาต่อยวันเหมือนกันนะครับซึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่น่าจับตามองเลยเราก็เอาใจช่วยนักชกไทยของเราด้วยนะครับดูว่าไม่ได้เสียเปรียบรูปร่างชกแต่อย่างใดครับแล้วก็เรื่องของความสดอาวุธหลากหลายไหมก็เพชรสุขุมวิทเนี่ยหลักๆต่อยในรายการวันส่วนใหญ่จะเป็นการต่อยหมัดเสียมากกว่าครับแต่หลังๆเห็นไปเสริมแข้งเสริมอะไรมาแล้วนะครับก็น่าดูน่าชมครับไม่ได้เสียเปรียบรูปร่างครับแต่ว่าถ้าเป็นฟอร์มการชกก็สูสีกันครับคู่นี้เป็นการชิงกันเกิดของเพชรสุขุมวิทแล้วก็ทานซินนะครับด้านคู่เอกภาคอินเตอร์นะครับเป็นหลิวเมิงหยางครับเจอกับนี่เลยฮะมูฮัมเหม็ดเซียรานีครับโอ้โหไม่เจอนานเลยมูฮัมเหม็ดเซียรานีเปรียบเทียบสถิติกันก่อนนะครับคู่นี้มูฮัมเหม็ดเซียรานีอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจากอิหร่านซ้อมกับเมดี้ซาตูนะครับในขณะที่ทางหลิวเมิงหยางครับยี่สิบสองปีจากจีนล่าสุดเนี่ยเพิ่งทุบ มาซากิโนอิริไปในศึกวันลุมพินีเก้าสิบสองคำว่าทุบนี่คือได้นับคำเลยครับแล้วก็รวมคะแนนแล้วถือว่าต้านมาซากิโนอิริไปได้แบบสวยงามเลยก็เคยชนะนักชกที่ชนะน็อกตะวันฉายมาแล้วครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หมัดหนักใช้ได้แต่ว่าถ้าเอาจริงๆในเรื่องของวันนั้นก็ได้นับค้ำแล้วก็สภาพร่างกายดูดีครับสดใช้ได้เลยสำหรับทางหลิวเมืองหยางหลิวยี่สิบเอ็ดปี สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับ สถิติการชกก่อนที่จะมาชนะมาไซกิโนอิริก็ชนะสิบสองแพ้สองครับก่อนหน้านั้นเขาก็เพิ่งต่อยไว้ ไม่นานนะแต่ว่าแต่ว่าฟอร์มดีมากไหมก็ไม่ได้ไม่ได้สวยสดงดงามมามากนักหรอกนะครับแต่ว่าก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับแล้วก็อายุยังน้อยอยู่แล้วก็มีลูกหมัดแบบที่คมก็คือหมัดตบคู่นี้น่าจะเบียดกันอ่ะไม่ได้เล่นเกมฝีมืออะไรมากมายนักแต่เห็นแล้วว่ารูปร่างช่วงชกของหลิวบงหยางจะได้เปรียบอยู่นิดนึงครับสูงที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับโมฮัมเหม็ดเซรานีสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดโมฮัมเหม็ดเซรานีล่ะครับเป็นไงบ้างก็เพิ่งแพ้ให้กับขุนศึกซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์มาก่อนนั้นมีแพ้ชาโดด้วยนะครับถ้าชนะเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเขาชนะสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้องชนะสถานฟ้าสิทธิ์สองพี่น้องชนะโมฮัมเหม็ดบัวตาซาชนะอวตารพีเคข้อดีของเขาเลยก็คือ แกร่งครับ เพราะฉะนั้นเราคู่นี้จะเป็นการแกร่งวัดแกร่งเหมือนกันนะครับมาดูว่าใครจะแกร่งกว่ากันถ้าเทียบตามฟอร์มตอนนี้หลิวเมืองหยางก็อาจจะดูดีกว่านิดนึงในเรื่องของรูปร่างช่วงชกและก็ฟอร์มการชกที่ชนะมาซากิโนอิริครับในขณะที่โมฮัมเหม็ดซิรานีด้วยสไตล์การชกนี่ก็อาจจะเข้าท่าก็ได้ครับเพราะว่าบุกบูสู้ดีถ้าหากหลักเหลี่ยมฝีมือไม่ได้ดีไม่ได้จัดจ้านจริงบางทีเจอโมฮัมเหม็ดเดินบวกเดินบทก็อาจจะยุบได้เช่นเดียวกันครับก็สูสีครับแต่ว่ารูปร่างนี่อาจจะเหลื่อมไปทางหลิวเมืองหยางนะครับปอเปาอินกับยาคุบโพรวอสกี้นะครับวันนี้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์มวยไทยซึ่งยาคุบเองก็คุ้นเคยกับนวมเล็กมาพอสมควรเพียงแต่ว่ากติกาที่มันผ่านมาเขาต่อยเป็นคิกบ็อกซิ่งเสียส่วนใหญ่เลยนะครับอย่างยาคุบเนี่ยที่ต่อยในรายการบ้านเขาที่ผมเห็นเนี่ยมันจะเป็นกติกาสามคูณสามนะครับก็คือสามยกสามนาทีแล้วก็เป็นกติกา เค วัน แต่ มีทั้งนวมใหญ่มีทั้งนวมเล็กต้องยอมรับว่าจะผสมผสมกันไปรายการล่าสุดที่เห็นยาคุบต่อยก็คือสิบเอ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้ว ซึ่งยาคุบนะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร นะครับช่วงชกราวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ นักชกคนนี้ก็ ล่าสุดเนี่ยต่อยไว้ในรายการคลินนะครับ เป็นรายการที่เป็นนวมเล็กแล้วก็ปั้มกันได้ต้องบอกอย่างนี้ ยาคุบต่อยคลินเนี่ยแพ้แต่ว่าต่อยคิกบ็อกซิ่งเนี่ยชนะนะครับ ก่อนที่จะมาต่อยรายการคลินใน YouTube ที่ผมได้ดูเนี่ยเขาชนะมาก่อนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต่อยในศึกเดียวกันนะต่อยในศึกเดียวกันต่อยไว้วันที่ ห้าพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสองอันนี้คือกติกาคิกบ็อกซิ่งแต่หลังจากนั้นรายการมันปรับเปลี่ยนมาเรื่อยเขาก็ได้คุ้นเคยกับนวมเล็กนี่แหละมาเรื่อยๆไฟล่าสุดที่ผมดูคือพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่ง ยาคุบเนี่ยก็แพ้ให้กับโลแกน นะครับแพ้แบบไหนก็แพ้เจอมวยทรงคล้ายๆบัวเขียวนี่แหละที่เป็นจังหวะหลักเหลี่ยมดักออกอาวุธนะครับซึ่งยาคุบเป็นฝ่ายเดินบุกลุกไล่แต่ก็เจอเหลี่ยมบิดอะไรลงไปหมดเลย วันนี้ก็แสดงว่าถ้าเทียบเป็นดัตยางแล้วนะครับบัวเขียวน่าจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกแล้วก็เชิงมวยที่ยาคุบน่าจะเดินเข้าหาแต่ถ้าบัวเขียวโดนจะหล่นไหมอันนี้ก็ยังยังไม่ทราบแน่เหมือนกันเพราะว่ายาคุบก็ไม่ได้โชว์พลังหมัดที่ว่าเด็ดขาดให้ผมเห็นมากมายนักนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจแล้วก็เดินเบียดเสียมากกว่าบัวเขียวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับส่วนจาคุบเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบัวเขียวได้เปรียบรูปร่างพอสมควรอาจจะช่วงชกอยู่นิดนึงแหละมาดูว่ายาคุบจะเดินบุกเดินเบียดบัวเขียวได้ดีมากนักสักแค่ไหนบัวเขียวก็ซ้อมมีตลอดแหละเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีขึ้นรายการนะครับแต่ว่าคู่ชกถอนบัวเขียวก็เลย ก็เลยไม่ได้ชกต่อนะครับก็เลยต้องถอนไปเหมือนกันในวันเนี่ยชนะสามไฟติดแต่ว่าถ้าเป็นรายการมวยไทยห้ายกมันจะไปแพ้ในศึกกลุ่มพลังใหม่มาหนึ่งไฟแพ้จรวดศึกนะครับแพ้คะแนนจรวดศึกอันนี้คือถ้าในศึกพลังใหม่นะครับ ก็เป็นรูปร่างบัวเขียวได้เปรียบ ฟอร์มการชกบัวเขียวก็ได้เปรียบนะครับส่วนเรื่องการเจอกันเนี่ยก็ต้องไปรอดูอีกหนึ่งทีไฟล่าสุดที่บัวเขียวต่อยคือแปดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพ้จรวดศึกนะครับจรวดศึกเกียรตินาวีในศึกมวยไทยพลังใหม่ในขณะที่จะคุบล่าสุดที่เห็นก็คือต่อยไว้สิบวันที่สี่พฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสี่ก็คือปีที่แล้ว ประมาณสักตีไปห้าเดือนนะครับคนนึงเพิ่งต่อยเดือนมกราอีกคนนึงเพิ่งต่อยก็ห้าเดือนที่แล้วไม่ได้ห่างมากครับเป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันกดไลค์กดติดตามนะครับยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยและใครยังไม่กดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจกันครับมาดูข้อมูลมาฟังข้อมูลก่อนที่จะไปดูมวยให้เพิ่มความสนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปครับวันลุมพินีหนึ่งร้อยห้าชกกันศุกร์ที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ คู่ที่เก้าครับ ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เก้าแต้มแฟร์เทคเจอกับทวนทองแปะสายสี่คู่นี้เราไปเปรียบเทียบกันง่ายๆก่อนนะครับเก้าแต้มเราเคยเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็มาโชว์ฝีมือในรายการนี้เอาไว้สักพักหนึ่งแล้วสำหรับทางเก้าแต้มนะครับเก้าแต้มแฟร์เทคจากค่ายมวยแฟร์เทคเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรอายุยี่สิบปีครับเก้าแต้มต่อยในนี้สามไฟท์ชนะแหลมสิงห์สอเดชพันธ์วันลุมพินีแปดสิบแปด ชนะ ที เค โอ วันประเด็จลูกสวนวันลุมพินีหกสิบหกถ้าแพ้แล้วครับแพ้อัสลามจอนเออร์ติคอฟแพ้ของหนักของแรง สิ่งที่แตกต่างนะครับระหว่างอัสลามจอนกับวันประเด็จกับแหลมสิงห์คือความหนักครับ แกแพ้มวยอาวุธหนักอันนี้ก็ต้องเห็นเห็นกันอยู่ครับแล้วคู่ต่อสู้ของเก้าแต้มวันนี้คือทวนทองแปะสายสี่นะครับ ทวนทองเป็นใครครับแฟนมวยบ้านเราที่ดูห้ายกน่าจะพอเข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นแฟนมวย ในสายสามยกคงไม่เคยเห็นเท่าไหร่ทวนทองยี่สิบหกปีจากสมุทรสาครสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือ สองใครมวยปอเพชรไข่แก้วครับทวนทองต่อยในศึกพลังใหม่ นะครับต่อยรายการศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดต่อยไว้วันที่ยี่สิบสอง มีนานะเพิ่งต่อยไว้เหมือนกันนะครับวันที่ยี่สิบสองมีนาแล้วก็มาขึ้นรายการครบรอบพอดี ทวนทองเนี่ยเขาฟอร์มดี ล่าสุดเขาฟอร์มดีเขาชนะน็อกเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์มาแต่ว่าถ้าสู้กับนักมวยที่คุ้นหูคุ้นตาของแฟนมวยแล้วก็น่าจะเป็นไฟท์ที่แพ้ให้กับ โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับในศึกพลังใหม่เมื่อเดือนกุมภาปีนี้เหมือนกันนะครับสามฟอร์มหลังของทวนทองนะครับ ชนะสองแพ้หนึ่งครับ ก็มีชนะคะแนนหนึ่งไฟท์ครับชนะคะแนนหนุ่มป่าหลายอีเกิลมวยไทย วันที่ห้ามกราปีหกแปดแล้วก็ไปแพ้น็อกให้กับโนริสัน วันที่ห้า เดือนกุมภาปีหกแปด แล้วก็ล่าสุดต่อยไว้ยี่สิบสองมีนานะครับปีหกแปดเหมือนกัน ต่อยชนะน็อกเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ครับ ฟอร์มดีก็เลยได้ขึ้นชั้นมาว่าอย่างนั้นแหละครับในขณะที่คู่ต่อสู้ครับ ฟังนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุยี่สิบปี ส่วนสูงห่างกันนิดเดียว อายุก็ห่างกันพอสมควรครับคนหนึ่งยี่สิบคนหนึ่งยี่สิบหกนะครับ คู่ต่อมาครับขยับมาเปรียบเทียบไปเรื่อยๆเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีครับ เพชรวังหินเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอายุสิบเก้าปีครับเป็นมวยขวามวยเบียดวงในนะครับก็เป็นมวยเข่านั่นแหละ ล่าสุดต่อยไว้ศึกมวยไทยพันธมิตรครับมีชนะแมมมอสสอสละชีพมีชนะเพชรบางแสนสอบุญเยี่ยมมีแพ้เก้ากรัตสอเทียนโพครับนี่คือฟอร์มของเขานะครับก็ไล่มาตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วแล้วก็มาชกเดือนมกราปีนี้แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นะครับล่าสุดต่อยไว้ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับในการเจอกับทางแมมมอสสอสละชีพ ส่วนคู่ต่อสู้อย่าง จรัสชัยแม็กจันดีนะครับคู่นี้เป็นมวยในศึกพลังใหม่เจอกันเองเนาะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองแล้วครับว่าจะผลออกมาเป็นอย่างไรจรัสชัยสิบแปดปีจรัสชัยนะครับสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนักชกจากตรังเป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเข่าบวกฝีมือหลักเหลี่ยมได้วงในเบียดได้ว่างั้นเถอะเป็นมวยที่รูปร่างดีไงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร เทียบบัญญัติยางตรงนี้แล้วนะครับในเรื่องของรูปร่างช่วงชก ก็อาจจะเห็นได้ชัดหน่อยว่าคนที่ได้เปรียบส่วนสูงถึงเจ็ดเซนติเมตรคือจรัสชัยแม็กจันดีนะครับจรัสชัยล่าสุดต่อยไว้เดือนธันวาคม มีชนะน็อกไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับด้วยฟอร์มนี้แหละที่ทำให้เขาได้มีโอกาสเบียดมาในรายการนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นครับแพ้น็อกให้กับแมมมอสสอสละชีพ แล้วก็มีชนะคะแนนศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับศิลาเงินเนี่ยก็เคยมีเข็มขัดแชมป์ประเทศไทยเนาะจรัสชัยแกชนะมาได้เป็นมวยสร้างมวยปั้นนะครับทั้งคู่น้ำหนักที่เคยต่อยเนี่ยถ้าให้บันทึกไว้เลยจริงๆเขาเคยต่อยแบบ ร้อยเกือบร้อยสี่สิบปอนด์ก็เคยต่อยเหมือนกันนะ <laughs> น้ำหนักนะนะครับแต่ว่าวันนี้เจอกันที่พิกัดกลางของรายการวันเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาครับต่อยเป็นรุ่นฟลายเวทเลยคือน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ คู่ต่อมาฟ้าลิขิตนายกจอยปาจีนเจอกับทางหนึ่งธรณีพอหอมกลิ่นที่หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับไปดูฟ้าลิขิตกันก่อนฟ้าลิขิตนะครับเป็นอีกหนึ่งนักชกที่คุ้นหูผมเชื่อว่าคุ้นหูแฟนมวยพอสมควรเลยนะสำหรับเจ้าฟ้าลิขิตเนี่ยฟ้าลิขิตเนี่ยต่อยในศึกมวยมันสนั่นเมืองมาก่อนในช่วงหนึ่งล่าสุดเนี่ยก็ต่อยในศึกเพชรยินดีนะครับแล้วก็มีชนะน็อกเพชรเดินดงทีเด็ดเก้าเก้านะครับมีชนะซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตมีชนะสายเพชรก้องธรณีมวยไทยคือแกฟอร์มดีมากๆในปีที่แล้วแล้วก็หายไปพักหนึ่งนะครับนักชกจากกงหราพัทลุงส่วนหนึ่งธรณีนะครับอันนี้คุ้นหูกว่านี่เนี่ยเพิ่งมาแพ้เอาไว้แล้วก็ล่าสุดก็แพ้ด้วยนะครับหนึ่งธรณีนะครับหนึ่งธรณีเนี่ยล่าสุดแพ้น็อกให้กับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ มีชนะน็อกฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว นะครับแล้วก็มีต่อยมวยไทยเจ็ดสีนะครับแพ้คะแนนสายนาที พี เค ครับแต่ว่าถ้าเป็นฟอร์มวันล่ะอ่าอย่างที่บอกครับตัวนี้มีฟอร์มวันด้วยนะครับคือมาเปิดตัวในรายการวันเอาไว้ในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบสี่ครับแพ้น็อกสายนาที พี เค นั่นเองครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอายุยี่สิบห้าปีครับเมื่อเปรียบเทียบกับคู่ชกในวันนี้แล้วครับดูว่าก็สูสีกับฟ้าลิขิตอยู่อ่าฟ้าลิขิตเนี่ยตอนนี้ใช้เป็นนายกจอยปราจีนเนาะแต่ก่อนเนี่ยใช้เป็นสจโต้งนะครับสจโต้งปราจีนนะครับ ถามว่าใครสูงกว่าก็ฟ้าลิขิตสูงกว่านิดนึงครับไม่ได้สูงกว่ามากหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับอายุก็ไล่เลียงใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ถือว่าหนีหรอกผมว่ามวยทรงๆเนี่ยยังได้อยู่อ่าหนึ่งธรณียี่สิบห้าอ่ะฟ้าลิขิตก็อายุประมาณสักสิบแปด สิบเก้าอ่ะถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับอยู่ในช่วงที่โอเคเลยครับคู่ต่อมานะครับก็มีฟอร์มในรายการวันทั้งคู่แล้วก็อย่างเพชรหัวหินนักชกบ้านเราเองเนี่ยก็ไปต่อยรายการศึกจิตเมืองนนท์เนี่ยเป็นล่าสุดนะครับต่อยเดือนมีนาเนาะเพชรหัวหินครับมีแพ้คะแนนอภิวัตรสอสมนึกในศึกจิตเมืองนนท์ส่วนย้อนกลับไปอีกหนึ่งไฟต์นะครับเพชรหัวหินก็แพ้กับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองไปดูฟอร์มวันแชมเปี้ยนชิพกันดีกว่าครับในรายการวันของเพชรหัวหินนะครับเพชรหัวหินเนี่ยมี ชนะเพชรสีหมอก พี เค นะครับถ้าแพ้ก็แพ้อัสลามจอห์นโอติคอฟ แล้วก็มีชนะพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ นานๆมาชกทีครับแล้วก็ครั้งนี้ได้กลับมาอีกแล้วต่อยวันลุมพินีล่าสุดเนี่ย หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าถ้าต่อยมวยไทยล่าสุดนะครับเพิ่งต่อยไว้วันที่ยี่สิบสองมีนาปีหกแปดนี่เองนะครับต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์กับอภิวัตก็แพ้อภิวัต ในขณะที่คู่ชกครับ อุดเบต อุดเบตเนี่ยเพิ่งชนะน็อกเพชรสินชัยคิงบอลลูปภูเก็ตไปนะครับในศึกวันลุมพินีเก้าสิบช่วงชกของคู่นี้เป็นยังไงครับอุดเบตเนี่ยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชรหัวหินนะครับ อายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับไม่ได้ห่างกันมากในเรื่องของช่วงชกนะครับแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ครับต่างชาติหมัดหนักนะครับนักชกจากปากีสถานนะครับต้องมารอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักชกไทยของเราด้วยนะครับมีไทยอีกคนนึงแล้วกันเนี่ยไม้ซางเงินสอยยิ่งเจริญการช่างเจอกับทางอิเซอิโยนาฮะนะครับอิเซอิก็ระดับดีกรีแชมป์จากญี่ปุ่นแล้วก็มาโชว์ฟอร์มดีนะไม่ใช่ฟอร์มขี้เหร่นะครับในรายการ ONE ไปดูไม้ซางเงินกันก่อนนะครับไม้ซางเงินยี่สิบสี่ปีครับจากแม่ฮ่องสอน ล่าสุดเนี่ยชกศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรครับชนะท็อปกันลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ก่อนหน้านั้นครับชกศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ ชนะน็อกยกสองเพชรแซมสันจอพัทยาต่อยช่องเจ็ดมีแพ้ตะวันฉาย บี เค เขาใหญ่นะครับถ้าเป็นรายการ ONE ล่ะวันลุมพินีของไม้สังเงินเนี่ยมีแพ้น็อกให้กับทางเฟรดดี้เฮกเกอร์ตี้ครับอ่าก็เลยมีโอกาสกลับมาอีกครั้งครับย้อนกลับไปอีกเนี่ยเคยชนะในรายการวันลุมพินีด้วยก็ชนะจอมประเด็จนุปานบุรีครับเมื่อนานมาแล้วปีหกเจ็ดเลย แต่วันนี้ก็ถ้าเอาฟอร์มล่าสุดจริงๆเพิ่งชกไว้สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมีชนะคะแนนท็อปกันลูกเจ้าพ่อโรงต้มในขณะที่คู่ชกของเขาครับก็ไม่ได้แปลกหน้าแปลกตาอะไรคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอิเซอิเป็นนักชกที่หลักเหลี่ยมฝีมือได้นะครับแล้วก็ดูว่าจะเหมาะกับสไตล์รายการนี้อยู่ เขานะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอายุยี่สิบเจ็ดปีสองฟอร์มเนี่ยชนะติดๆเลยมีชนะคะแนนทีมูซุยคอฟแล้วก็มีชนะน็อกหลูยี่ฟู่นะครับวันลุมพินีเก้าสิบแปดครับ สดทั้งคู่ครับมาดูว่าใครจะดีกว่ากันนะครับไม้สังเงินกับทางอิเซอินะครับคือไม้สังเงินเนาะ ถ้าเป็นรายการวันลุมพินีจริงๆก็ฟอร์มยัง ไม่ค่อยคงที่คงตาเท่าไหร่แต่ว่า มันก็ใช้คำว่าขี้เหร่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งนักชกที่น่าจับตามองเลยนะครับ
และนี่ก็เป็นประกบรูปร่างเนื้อตัวที่นำมาพูดกันก่อนแล้วกันนะครับรูปร่างช่วงชกส่วนสูงเป็นยังไงก็รวมกันอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับก็พยายามจะหามาให้หลายคู่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถือว่าเป็นข้อมูลประกอบการดูมวยที่สนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับหวังว่าเรารู้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็อาจจะสนุกเพิ่มเติมขึ้นนะครับกว่าที่จะดูมวยแบบเปล่าๆแล้วกันนะครับ